ค่ะ
เมื่อวานนายกยื่นคำขาดให้พรรคเพื่อไทยแล้วใช่ไหมมีสองช้อยเท่านั้น
เมื่อวานนายกอนุทินนะคะ บอกว่า สอง ช้อยให้พรรคเพื่อไทยเลือกค่ะ หนึ่ง เดินหน้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญกับ สอง ยื่นซักฟอกยุบสภาทันที ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงนายกอนุทินค่ะ
แต่ถ้ายุบสภาก่อน เรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญก็จะไม่มีอีกแล้วนะครับก็จะต้องอยู่กับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไปจนกว่าจะมีกลไกอะไรทำให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้สิ้นสุดไป ปีหน้ามีเลือกตั้งแน่นอน แน่นอนยิ่งกว่าแน่นอน นะครับเพราะว่า คนเสนอยุบสภายืนอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็ต้องยุบเพราะว่าเราให้สัญญากับทาง เอ็ม โอ เอ นะครับทางพรรคประชาชน ว่า จะยุบสภาไม่เกินวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม แค่นี้หลายคนยังทนไม่ได้เลยนะครับอยากจะยุบเสียรู้แล้วรู้รอดเพราะถ้าเป็นเช่นนั้นก็พร้อมนะครับ แต่ถ้าเกิดยุบสภาก่อนสามสิบเอ็ด มกราคมสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นคือหลายๆอย่างจะไม่ได้ทำที่ที่มันสามารถทำได้ในยุคนี้เลยในยุคที่ผมเป็นเป็นหัวหน้ารัฐบาลอยู่นะครับสิ่งที่เราได้เตรียมไว้ ที่สำคัญที่สุดสำหรับประเทศในระยะยาวก็คือเรื่องของการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญ แก้ไขรัฐธรรมนูญก็คือการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่ง ผมก็ต้องพยายามทำให้ทำให้มันได้นะเพราะพรรคประชาชนเนี่ยเขายอมไม่เป็นนายกนะครับยอมให้ผมมาเป็นนายก ก็เพื่อ ที่จะมาร่วมกันแก้ไข รัฐธรรมนูญ ถ้าทำได้ ไม่ต้องยุบสภาก่อนนะครับเราก็จะเปิด ประชุมวิสามัญเรื่องการ ร่างรัฐธรรมนูญนะครับมันจะต้องมีวาระหนึ่งวาระสองวาระสาม ถ้าไม่ต้องยุบสภาเสียก่อนภายในวันที่สามสิบเอ็ดธันวานะครับวาระสามก็จะเรียบร้อยก็เหลือไปลง ไปตั้งพวก มติตั้งตั้งสสรตั้งอะไรขึ้นมากรรมการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาก็ใช้เวลาไม่นานแต่ถ้ายุบสภาก่อน เรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญก็จะไม่มีอีกแล้วนะครับก็จะต้องอยู่กับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไปจนกว่าจะมีกลไกอะไรทำให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้สิ้นสุดไป ก็ไม่น่าจะเป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดในอนาคตของประเทศไทย
สองช้อยเท่านั้นสำหรับพรรคเพื่อไทยนายกอนุทินสรุปสั้นๆเลยนะครับถ้าถ้ารีบนัก ยื่นซักฟอกก่อนยุบสภาแน่นอนสิ่งที่ตามมาคือจะไม่ได้แก้รัฐธรรมนูญแต่ว่าถ้ายังรอได้ก็แก้รัฐธรรมนูญก่อนแล้วก็ที่เหลือก็ว่ากัน
ค่ะ ค่ะ ทางด้านนายกอนุทินนะคะ เมื่อวานนี้ไปปาฐกถาในงาน Dinner Talk ค่ะ ในหัวข้อ Thailand the Next Four Year โดยระบุถึงสถานการณ์ทางการเมืองนะคะว่าปีหน้าจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะเงื่อนไขสำคัญคือการยุบสภา ซึ่งในฐานะผู้มีอำนาจได้มีการทำข้อตกลง เอ็ม โอ เอ กับพรรคประชาชนไว้แล้ว ว่าจะดำเนินการยุบสภาภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ โดยนายกอนุทินนะคะบอกว่าผมรับทราบว่าหลายฝ่ายต้องการให้รีบยุบสภาให้รู้แล้วรู้รอด ซึ่งหากจำเป็นผมก็พร้อมที่จะคืนอำนาจให้ประชาชนทันที แต่ต้องแลกมาด้วยความเสียหายของโอกาสในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพราะเป้าหมายสำคัญในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ คือการร่วมมือกับพรรคประชาชน เพื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มีมาตรฐานเป็นประชาธิปไตย และยุติข้อถกเถียงเรื่องของที่มาของกฎหมายสูงสุดค่ะ ทางด้านนายกอนุทินนะคะ ระบุต่อไปว่าหากยุบสภาก่อน สามสิบเอ็ด มกราคม สิ่งที่เตรียมไว้โดยเฉพาะการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะไม่มีทางเกิดขึ้น ซึ่งเราจะต้องอยู่กับรัฐธรรมนูญฉบับเดิมต่อไป ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อการพัฒนาประเทศค่ะ
นะแปลไทยเป็นไทยก็นายกหนูบอกว่าพรรคเพื่อไทยอยากได้ของดีใจเย็นๆก่อน
ค่ะ
ใช่ไหมอย่าใจร้อนเพราะว่าถ้าใจร้อนเนี่ยการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะไม่เสร็จ แล้วก็ หรือว่ายังไงหรือว่ารัฐธรรมนูญฉบับหกสิบมันไม่ดีเหรอก็พูดอย่างนี้นายกอนุทินบอกว่ายังไงนะ
เขาบอกว่าถ้าเราไม่ดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ เราก็จะต้องอยู่กับรัฐธรรมนูญฉบับเดิมต่อไป แล้วก็ไม่เป็นผลดีต่อการพัฒนาประเทศแบบก้าวกระโดดค่ะ
อ้าว แสดงว่า
เหมือนทรงดูว่าอยากจะแก้ไขนะคะ
อืม อ่ะแล้วไงต่อ
ก็อย่างที่บอกว่ายื่นช้อยให้เพื่อไทยไปว่าจะแก้ไหมรัฐธรรมนูญ
เออ
หรือจะยื่นซักฟอกแล้วก็ยุบสภาทันทีค่ะ
อ่ะเดี๋ยววัดใจพรรคเพื่อไทยละกันแต่พี่ว่า เพื่อไทยน่าจะต้อง เล่นตามเกมแหละไปล่มรัฐธรรมนูญไม่ได้เดี๋ยวโดนด่า
ค่ะ
อืม
ก็เดี๋ยวเราไปดูไทม์ไลน์การแก้ไขรัฐธรรมนูญกันก่อนนะคะ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนวันนี้ค่ะ ทางด้านกรรมาธิการก็มีการนัดประชุมเพื่อถกเนื้อหาส่วนที่เหลือนะคะ จากนั้นพรุ่งนี้ค่ะ ยี่สิบหก พฤศจิกายน กรรมาธิการจะต้องพิจารณาเนื้อหาให้เสร็จสิ้นทั้งฉบับแล้วก็ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนถึง หนึ่ง ธันวาคมค่ะ จะมีการส่งรายงานสรุปให้กับอาจารย์วันนอร์ประธานรัฐสภา เพื่อเตรียมบรรจุวาระ แล้วก็ แปด ถึง สิบเอ็ด ธันวาคม เปิดสภาวิสามัญพิจารณาวาระสอง รายมาตรา ซึ่งก็จะเป็นช่วงที่ดุเดือดที่สุดในการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ
ถ้ามันลากไปถึงจุดนั้นได้วาระสามน่าจะอยู่ช่วงยี่สิบห้าธันวาคม
ค่ะ คริสต์มาสนะคะ
เออแล้วก็หลังจากนั้นเพื่อไทยจะยื่นซักฟอกก็ยื่นไปแล้วก็นายกอนุทินน่าจะยุบสภาในช่วงนั้น
ค่ะ